ครับ หลังจากเรา ฟอกเกียร์แล้วนะครับการฟอกเกียร์ก็จะเป็นการ flushing น้ำมันเกียร์นะครับคันนี้มาดึกนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้คิวงานเยอะนะครับวันอาทิตย์คันที่3ของวันนะครับทำคนเดียวเลยนะครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการ flushing น้ำมันเกียร์หรือการแลกเปลี่ยนน้ำมันเกียร์กำลังเอาน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปนะครับสำหรับคันนี้ก็มารับโปรโมชั่นนะครับเป็นน้ำมันเกียร์ Liqui Moly นะครับ Top Tech 1,200นะครับสำหรับ Hyundai H1 นะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องจัดเป็น Liqui Moly Special Tech 10W30 นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกค้าประจำนะครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการ drain น้ำมันเก่าออกจากระบบนะครับ เลเวลตรงนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับน้ำมันเก่าจะถูกดันออกจากระบบเกียร์โดยที่น้ำมันใหม่เข้าไปทำการชะล้างและดันน้ำมันเก่าออกมานะครับ คิวพิเศษรอบดึกนะครับคันนี้ ดูแสงหลอดไฟนะครับมีความสว่างสูงนะครับ อันนี้ไม่ต้องรอให้เกียร์ดำนะครับครบระยะที่เรานัดหมายลูกค้าก็จะมา flushing ตามระยะนะครับบางคนรอให้เกียร์มีอาการนะครับเพราะฉะนั้นผลตอบรับ ผลที่เรามาดูแลเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะครับ นะฮะหลอดไฟใสแจ๋วเลยนะครับทั้งสองฝั่ง ครับตอนนี้ก็เป็นเสร็จสิ้นกระบวนการฟอกแล้วก็ flushing น้ำมันเกียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังเปิดระบบ cycle นะครับเพื่อให้น้ำมันสองฝั่งเป็นสีเดียวกันนะครับถ้าสังเกตตอนนี้นะครับ สองฝั่งน้ำมันจะใสเหมือนกันแล้วนะครับ สะอาดมากคือตอนนี้ใช้เป็นน้ำมันเกียร์ Top Tech 1,200 จากแบรนด์ Liqui Moly นะครับเต็มระบบแล้วนะครับเดี๋ยวไปลองเกียร์กันนะครับว่า feeling ก่อนและหลังจะแตกต่างจากเดิมไหมขนาดน้ำมันเกียร์ที่ว่าของเดิมใสๆนะครับแต่เจ้าของเปลี่ยนตามระยะที่เราแนะนำ ฝากด้วยนะครับสำหรับ Hyundai H1 นะครับผม Liqui Moly Star Wash and Service
ดูสภาพน้ำมันเฟืองท้ายกันนะครับ หลังผ่านการใช้งานไปเป็นเฟืองท้าย Limited Slip นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้น้ำมันหนืดข้นดำอยู่นะครับเนี่ย ดูน็อตก้นอ่างสิ มีเศษผงโลหะจับมาอยู่ฮะแต่สีน้ำมันดำนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่เป็น Fully Synthetic นะครับ 85W140 Limited Slip นะครับรอบใหม่